เมื่อกี้ เราลงมันยอดเขานะ
Ah, stimmed up and ready to burn.
The pull toward disorder is relentless.
Time for experimentation,
I embrace it.
evaluation, and a wee cup of tea.
อืม
This is your champion.
They say death catches up to everyone. <laughs> You can certainly try.
ลงไหนด
You lost this time.
ี ลงไหนดีโอตรงนี้มาแบบโคตรนัวเลยอะตรงเนี้ยที่เดิมอีกแล้วครับผมเอ้ ยใช่หรือเปล่าวะ
Another day, another road.
เนี่ย
This landing area will prove beneficial.
พี่พาไป เ ดี๋ยวพี่พาไป
We do this for science!
เออผมยกเลิกก่อนนะแป๊บนึงโอ เค
Never mind.
ไปไหนตรงนี้เหรอ
I suspect we will find something here.
ตรงนี้ของก็ มีนะ ได้อยู่
ตัวนี้ได้ปะมีปะ
Fancy a
มีมีได้อยู่พี่ได้อยู่ได้อยู่นะแต่มันจะชอบมีแบบไปโผล่อีกข้างหนึ่งอ่ะ
Round one. Beginning ring countdown.
เฮ้ยอยู่อยู่ขอบวงเฉียด
Attention.
ชิว
First blood.
ยิงกันสนั่นหวั่นไหวเลยเว้ย
First blood. The cycle has begun. Energy ammo here.
เหมือนใกล้ๆเราอ่ะพี่อ๋อตรงนี้ไง
New kill leader appointed.
New kill leader. I must confess, it's what I long for.
เนี่ยเนี่ยยิงกันตรงเนี้ย
Our enemies have passed through there.
ได้ปืนกันยังครับโอเคปะโอเคยัง
สโคปอ่ะ
Champion eliminated.
นี่อยู่เนี่ยข้างหน้าเนี่ยในไงในไงมันทับของอยู่ เอาไหมเอาไหมเอาไหม
ครับของใช่ไหมเอาพี่เอาเอา
เชี่ยไม่ถึงอีก
Being shot at.
ให้มันเปิดพี่ก่อนเลย
Noxious gas deployed.
เอายิงจากไหนเนี่ย
My vision is clear.
เดี๋ยวน็อกแม่งไอ้น็อกกลางอากาศไอ้ห่าเลย
I've added a variable. The trap is set. Data soon to follow. You are fortunate we are on the same team.
น็อกกลางอากาศเฉยเลย
โอ้โห หมา
Next ring is
Just a tick. Heal it up.
getting shot.
แน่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  แน่
Adding another gas trap.
Delivering
Recharging shields.
เราบนหัวเราบนหัวพี่เราหัว
Shields recharging.
เดินมาแล้วทางขวาตรงหน้าวางแก๊สเมื่อกี้
อยู่ข้างบนสองสองสองตัว
ไอ้เกาะ เกาะแตกเกาะแตกนะเกาะแตก โอ้โหเชี่ยนี่
อะไรมึงฮะ
Down to subject.
เอากูล่ะเอากูล่ะไอสัตว์เอากูล่ะ
Took down another. Shields are recharging.
อืม
Reloading.
วู้
ไป
Whole squad wiped. One less variable to consider.
ท็อปอยู่ไหน
ชุบพี่ท็อปไปชุบพี่ท็อป
อยู่ไหนอยู่ไหน เดี๋ยวก่อนนะพี่ท็อปใจเย็นแข็งไว้ก่อน โอ้ยขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่ได้
อยู่เลือดเต็มเลือดเต็ม
Death will have to wait.
สบายใส
โอ้ ปั๊มกอก่อนพี่ปั๊มกอก่อน
Getting health back.
เฮ้ยมีโล บ้าตรงนู้นไม่ต้องกลัว
Healing my wounds.
อยู่นู่น
We should go here.
เอาของได้เลย
ๆจุบพี่ด้วย
แป๊บนึงครับแป๊บนึงครับ
จุบพี่ด้วย
กำลังไปครับผม
อีกหนึ่งนาที
The banner's in my control. One minute until the ring changes.
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะพี่แป๊บนึงไอ้เหี้ยกูตกอยู่แล้วกูยังตึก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 อยู่เลยตอนเนี้ย
สี่
Shields are recharging.
สี่สิบวิได้ปะ
forty-five seconds remain. The ring is some distance.
Charging up my shields.
I'm back, dears. I guess it was only a flesh wound.
Body shield here. Level four.
เกาะทอง
Recharging shields.
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
Subject spotted.
ฮ่านกหนึ่ง
Down subject.
อ่ะเข้ารูอ่ะไม่ได้ เอาไม่มีอันตีป่ะนึกว่ามีอันติจะกระโดดกลางอันตินั่นแหละ
เรียบร้อย
เอาไหมเข้าไหมเข้าไหม
มันตายมันตายตาย
Squads remain.
หนึ่งหนึ่งตี้ตายพี่เดี๋ยวระวังข้างหน้านะ
เอาเรามีอีกเหรอ
มีพี่มีมีมีระวังระวังระวัง มันต้องมีตี้เสือก
มีหนอนด้วยมีตัวหนอนด้วย
ระวังนะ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 
One minute until the nearby gas trap deployed.
นี่ข้างล่างข้างล่างข้าง ล่าง
Art, light ammo here.
โอเคไปนึง
Enemy that away.
มันเปิดรูหนอนไว้อะใช่ไหม
ดูนอนหาย ไปแล้ว
Enemy spotted. Way out there like little cucarachas.
Far. forty-five seconds remain until closure.
เจ้า สามศูนย์หนึ่งทองเหรอ
ต้องเข้านะพี่ต้องเข้าเราต้องเข้านะเราต้องไปหามัน
ที่หมดว่ะ ต้องเปลี่ยนปืนละ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมีตี้ปะ อ้อมได้พี่อ้อมได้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 
โอเคพี่พี่เปลี่ยนปืนก่อน โอเค
โอเคผมจะช้าๆนะ
ได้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 
อยู่นู่นแล้วอ่ะ
Spotted one.
เฮียอย่างไวอ่ะเฮีย
โคตรไวเลย
The ring is close. Spotted there.
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่นี่
เสือกไม่เสือกไม่เสือก
มีนะยังมีนะ
Someone out there.
น่านมาร์กไว้ตอนแรก
อ่ะฮะมันมันบวกกันเยอะบวกกัน เป็นพี่อ้อมหลังหน้าแต่
Trap set.
airdrop ตรงหัวหน้าเลย
Data soon to follow.
เนี่ยหน้าหลังคาหลังคาหลังคา
Firing. Reloading.
Charging up my shield.
คุ้มกันผมหน่อย คุ้มกันผมหน่อยคุ้มกันผมหน่อยคุ้มกันผมหน่อย
พี่ตีไปแล้วพี่ตีไปแล้วพี่ตีแล้วอ่าเชี่ยไม่โดนโดนเปล่าวะ เออซ้ายขวาปะ
สวยพี่สวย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 
Reloading.
ตีไกลนะตีไกลตีไกลไกลๆอีกตัวนึง
Breath.
ตีไกลนู่นไกล
โดนแก๊สโดนแก๊สโดนแก๊สเห็นป่ะโดนแก๊สผมเลยเห็นป่ะเห็นป่ะ
Spotted.
เนี่ย โอ้ย
อยู่นี่อยู่นี่พี่อยู่นี่อยู่นี่
แป๊บแป๊บ
Trap set and waiting.
One more minute, amigo. Ring's right there. So close. So close.
Reloading.
อยู่นี่ ย
Enemy spotted.
Forty-five seconds to ring close, amigos. Don't let another squad.
Recharging my shields.
โอ้ไหนวะ
Recharging shields.
Taking fire. Eyes sharp. The ring's near and closing in thirty.
สไน
เอาดิมาดิไอสัตว์ เฮ้ย
หามันใช่ไหม
Shield battery here.
ไอ้เหี้ยบักกูบักไอ้สัตว์
Taking fire! Look out! Grenade!
Spam bots are
เฮ้ยมันล้อมซ้ายเหรอเลื่อนไปเนี่ย
ระวังพี่ระวังระวังระวัง
Charging shields. Come on, come on.
โอ้ยอยู่บนเขาพี่ท็อปโอ้โหสองหน้าข้างละสองทางเลยพี่ท็อปถอยถอย
Gas trap.
เข้าบ้านได้เข้าเลยไม่หลาย
Gas
ไม่ต้อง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 ห้ามเข้าพี่ห้ามเข้า
ทางเงิน
Closing. I like pushing.
เอ้ย
ไม่ได้ไม่ได้
Charging on my shields.
Shields recharged.
ไม่เข้าไม่ได้วะ
อยู่หลังพี่อยู่หลังนี่อยู่หลังนี้อยู่หลังนี้อยู่หลังหินนี่เลย
Spotted the subject. Never mind.
อ่าทางขวาก็มี ซ้ายก็มีหน้าก็มี น่าเชื่อโลบ้าโลบ้าปักดูดดูด skill ดูด item อยู่นี่นี่ดูด item อยู่นี่
ใช่
ขึ้นบนได้นะนะขึ้นบนได้ นี่ไง
We're shooting. Spam bots are shooting at.
เจ็บมัน เจ็บเจ็บหนักมากเจ็บหนักมาก
น้องหนึ่งพี่น้องหนึ่ง
Subject down.
อุ้ยเชี่ยน็อกได้ไงวะ
ปอนมานี่ปอนมานี่กัน
น้องสองน้องสองน้องสอง
Down to another sub.
หน้าพี่ท็อปอุ้ยพี่ท็อปโดนหน้าหน้าตรงพี่ท็อปเลย
โอ้ยเฮีย
ไปหน่อยพี่ใจเย็น
เจ็บเจ็บเจ็บหนักเจ็บหนัก
ตัดกัน
Me and you are going there.
ชาร์จมันชาร์จมันชาร์จแบบมันชาร์จชิวชิวแบบชาร์จชิวแบบ
ผมขึ้นไปยากอ่ะ
ยิงพี่ท็อปอยู่มันยิงพี่ท็อปอยู่ข้างบนเนี่ยกับพวกพี่อยู่ข้างบนกับพวกพี่เนี่ย
เอากูมาล่ะไอสัตว์เอากูมาล่ะ เอากูมาล่ะไอสัตว์
Ring closes.
ฮะ
สวย
Whole squad wiped.
แล้วออกไปชุบไม่มี
You are fortunate we are on the same team.
ที่ชุบแล้วใช่ไหมเนี่ย
ไม่มีแล้วพี่ หายตัวหนึ่ง
เอาเอาพวกเกาะพวกอะไรกูไปเลย
Reloading. Shields are recharging.
I'm using a Phoenix kit, pals. Rings near, darling, and we...
The banner's in my control, along
แต่ที่เดียวนี่แหละ
น่าจะเหลือคนเดียวด้วยซ้ำพี่
with their life.
นี่
Only thirty seconds remain. The ring moves.
อยู่หน้าผม
Spotted one. Close.
ตรงไหน เอาเห็นแล้วเห็นแล้ว
Fancy a wee stroll this way? Fire it!
ก็แตกก็แตก
วู้ฮู
โอ้โหสวยหรูว่ะ
้
แชมป์แล้ว
มาเด้
แชมป์แล้ว แชมป์จนได้
วู้ฮู้ Yes
You are the Apex Champions.
นอนหลับแล้วโก <laughs> นอนหลับแล้วนอนหลับแล้ว
อ่ะทีหนึ่ง
เฮ้ย โห damage damage พัน
คิวศูนย์ อ่านจัดเป็นแปดเลยวะน่ะ
เฮ้ย เมื่อกี้โคตรลุ้นเลยอะที่เดียวเดียวกับกับเวท